Power Buy Guru สวัสดีครับพบกับผมนะครับมิตรชันชัยผ่องแผ้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับผมปรินเตอร์ รุ่นใหม่ล่าสุดของ Canon นะครับ รุ่น G Series นะครับ รุ่น 3020 นะครับ Pixma 3020 นะครับ ซึ่งมีรายละเอียดอย่างไรนั้นก็เชิญทุกท่านมารับชมกันนะครับผม อันดับแรกก็มาดูด้านนอกกันก่อนนะครับผมสำหรับรุ่น Canon G 3020 นะครับผมซึ่งเป็นรุ่นท็อปของตัว Canon นะครับซึ่งเป็นระบบแท้งแท้จากโรงงานนะครับผม ดีไซน์ด้านนอกก็จะเป็นผิว two-tone นะครับผมสีดำเทานะครับ สีเทาตัดสีดำนะครับผมตัวนี้ก็ดีไซน์สวยงามครับ ตัวหน้าปัดหน้าจอก็จะออกแบบการใช้งานได้อย่าง ง่ายดายนะครับผมดูโดยที่ไม่ต้องเปิดคู่มือนะครับผม อุปกรณ์ที่มากับกล่องนะครับผมก็จะมีตัวหมึกนะครับทั้ง4สีครบนะครับผมแล้วก็จะมีตัวหมึกหัวหมึกที่เป็นหัวหมึกแยกครับของ Canon ของเขานะฮะ ตัวนี้ก็จะมีมาให้นะครับผมมีสาย USB นะครับสาย power นะครับคู่มือแล้วก็ตัวแผ่น driver นะครับดูด้านในกันบ้างนะครับ การเติมหมึกของเขาครับก็จะมีทั้งหมดอยู่4ช่องสีนะครับผมก็มีสีดำแล้วก็มีสีอีก3สีนะครับผมคนละฝั่งกันนะครับผมการเติมหมึกของเขาก็ง่ายดายนะครับผมหัวตัว ขวดหมึกของ Canon ก็จะเป็นระบบแบบฟิลนะครับผมก็คว่ำลงจะไม่เลอะนะครับผมเวลาเติมหมึกก็เสียบลงไปในช่องสีได้เลยนะครับ ตามช่องสีได้เลยนะครับ ถ้าไม่ใช่สีของเขามันก็จะไม่ลงนะครับผมตัวนี้ก็ป้องกันการเติมผิด สีเรียบร้อยนะครับผมต่อมาเราก็จะเป็นการ ใส่หัวหมึกเข้าไปนะครับผมหัวหมึกก็ตามช่องสีของหัวหมึกนะครับผมมีสีดำแล้วก็สี ที่เป็นหัวหมึกสีนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ เป็นการ ไล่หมึกนะครับ ซึ่งมีในคู่มือของเรานะครับ ซึ่งคู่มือของเราก็จะเป็น ภาษาไทยนะครับ มีภาษาไทยนะครับ มีขั้นตอนการเติมหมึกที่ หรือว่ามีรูปภาพที่ดูได้ง่ายดายนะครับ สามารถไปเติมเองได้ที่บ้าน หรือว่าการใช้งานที่เรียบง่ายนะครับผมมีคู่มือ
การรับประกันสินค้านะครับผมก็จะรับประกัน 2 ปีนะครับผมตั้งแต่วันที่ซื้อนะครับหรือ 35,000 แผ่นนะครับแล้วแต่ระยะใดจะถึงก่อนนะครับการรับประกันก็จะครอบคลุมนะครับทั้งตัวเครื่อง หัวพิมพ์นะครับแผ่นซับหมึก ค่าแรงค่าอะไหล่นะครับผมตัวนี้ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถ ดูตัวจริงนะครับที่ Power Buy ทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านนะครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ของเรานะครับผม www.powerbuy.co.th ได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะบริการส่งถึงบ้านนะครับหรือว่าลูกค้าจะเลือกรับที่สาขาได้นะครับผมไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าขอขอบคุณและสวัสดี